เดี๋ยวนี้มันเป็นตัวยืนอยู่แล้วนะมันต้องมีตัวหนึ่งอยู่แล้วเลขนี้นี่นะ
อืมครับ
ให้ให้ให้พิจารณาดีมันมีตัวหนึ่งอยู่แล้ว เขาถือจะบอกเมื่อกี้นี่
ครับอ่าการรัฐบาลปู
อ่าเจริญพร
ครับผมปูอันเป็นอย่างไรทั้งคุณถือหลายบ่ปู
ก็ถือมันล้อมล้อมแหนมมันแหละ
โอ้ยทางนี้ก็เงียบอยู่บ่เห็นโทรมาจากคนจะเป็นอย่างไร
ไปเฮ็ดน้ำมนต์ให้เขาสุดท้ายนะเฮ็ดน้ำมนต์ให้เขามาเลย
เออ ครับโอ้
คือหาผู้มีผู้ถือจ้าคน
โอ้
คุณแดงจริงคือจริงเลย
โอ้โต
ตัวไหนละ หนูขามาสั่น
เออ
อย่างมาแล้ว พวกเองนะเห็นตัวไหนเรา ตาใครตามันเลยกัน
เออ
พวกนี้หาเอ้ยวะ
โอ้ครับอืม
อันนี้มันออกมาเลยไปโซ่ถามเพิ่น
เออ
กินได้ มันถูกกระจานมาสั่น
เออ
ลืมชี้เลยมาสั่นเอ้ย
โอ้ เออ อืมอันนี้งวดงวดที่แล้วของปูกับเขาเต็มเต็มเนาะหนึ่งเก้าเนาะ อืม
เมียน
ครับนี่ เอฟ ซี ครับเอ่อของปูนี่เป็นเลขวิ่งนะครับเด้อวิ่งสามเจ็ดเก้า ตัดเลนสองตัวมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้าเนาะครับเนาะเอ่อส่วนเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่เป็นเป็นเลขฝันบ่ปูเฮ้ยยังไงก่อน
ขอเลขวิ่งนี่บ่ได้เป็นเลขพัน
บ่อันเลขกันหนึ่งเก้ากับหนึ่งอีกหนึ่งเก้าหนึ่งหกนี่ไหม
หนึ่งเก้าหนึ่งหกกับว่าได้เป็นเลขพันมันกันนี่หันนี้หนึ่งเก้ากับหนึ่งเก้ากับเจ็ดน่ะมันเป็นหนึ่งได้กันยังไงจีเดีย้
โอ ว่าเจ็ดเป็นหนึ่งได้ เออครับเจ็ดเป็นหนึ่งได้มันคล้ายๆกันเนาะปูเนาะ
เออ
อืมก็ก็เลยตัดเอามีหนึ่งมีหนึ่งเก้าเอาหัวลงไว้หนึ่งหกอีก
เออ
อ่า
เออนั่นแหละ
ครับก็ก็เลยเป็นเข่าของปูเต็มเต็มหนึ่งเก้า
แค่นั้นมันเขามันเขาเต็มเต็มด้
ครับอืมอันนี้คือหลักฐานงวดที่แล้วเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เออมีหนึ่งเก้าเข่าเต็มเต็มเนาะครับเนาะคันมัน คันมันมาศูนย์มาพร้อมนี่เลยเข่าคักเนาะปูเนาะ
ว้าย
<laughs>
เนี่ย
ครับอันนี้มันมันผัดมาตั้งแต่ เจ็ดเก้าตัวเดียวอืม ก็เลยพลาดไปอืม
อืม เอ๊ะวัน เอาเอาวัน
งวดนี้ก็ถืออีกกันมาปัว
ฮะ
งวดนี้ก็สิถืออีกกันมา
วันนี้มันมันขามบ่ล่ะ นับไป มันมันออกวันหยังวะเมื่อกี้นี่มันออก
วันที่สิบสิบหก
วันไหน
วันที่มันออกวันที่สองนี่ปู
เออวันที่ที่หกนั่นวันหยังมันตรงกับวันหยัง
เอ่อวันที่สิบหกตรงกับอะไรเดี๋ยวนะผมเบิ่งจะเข้ากัน วันที่สิบหกตรงกับวันอังคารโอ้ยออกมื้อเดียวกันอีกแล้วปู
อืมออกมือเดียวกันอีกว่ะ
ครับ อืม
ขันออกวันอังคารนี่ อืม ที่จับได้ตามจับได้นะมีสามมีศูนย์
มีตัวไหน
แต่ว่าสามศูนย์ห้าเลขวิ่งกันนะ
มี มีตัวไหนก็ปู
สามศูนย์ห้า
สาม เออ ศูนย์ ห้า วิ่ง
เน้นไปที่เลขสามกับเลขศูนย์
เน้นไปที่สามกับศูนย์
เออ วิ่งและกันสองตัวนั้น
อันนี้เป็นเลขวิ่งเงินล้านบ่ปู
เออเลขวิ่งกันลั่น
โอ้ครับ
มันหมดเนาะ
ครับถือทุกงวดมาปู เลขวิ่งเงินล้านครับ
มันเข้าทุกงวดผู้ใด เรียนนั่น
ครับ
มันมันสามศูนย์ห้าเป็นบ่ล่ะสามศูนย์ห้าคันบ่มาขาก็ตัดหาออกได้เรื่อยมันเหลือสองตัวน่ะตัดออก
ครับ โอ
ตัวจอ้ สามกับศูนย์น่ะนะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าศูนย์นี่มาแห้งนะศูนย์นี่นะ
โอ้ศูนย์มาแห้งบ่ปู
ศูนย์มาแห้งแล้วศูนย์แล้วงวดนี้
ศูนย์ <laughs> เมื่อมันสิบ่มาน้ำกันบ่ปูนี่
โอ้ยไม่แน่นอนแล้ว
เออ
แต่แต่แต่อาตมามากันมักศูนย์กับสามมันละ
ศูนย์กับสาม
อืม
เอาบัตรตัดตัดไว้นี่ที่บ่เอาศูนย์สามศูนย์ห้าสามห้านี่บ่ปูตัดไว้นี่
โอ้ยก็แล้วแต่แล้วแต่สิไปคาดเอาแล้วเบิ่นกัน
ครับ
เพราะว่ามีเท่านั้นเนาะ
โอ้มันมันมีแค่สามตัวนึงมันที่ให้ตัดให้ที่จับใส่กันก็ได้เนาะ
เออแล้วแต่มากโลด
ครับ
มันอยู่ในอ่านแล้วเลขกันคันว่ามีในอ่านก็บ่ต้องซื้อแล้ว
โอ้ครับผมอืม
เขามันเข้าคู่วัดเนาะก็แค่ว่าเองเด้
เออแม่นอีดีครับแม่นอีดีครับเข้าทุกงวดเลขวิ่งนี่บ่มีพลาด เอาจับจับคู่
บ่คาด
จับคู่เลยปู
ไอ้ตมาจับคู่กัน ศูนย์ห้าศูนย์สามไปซะแล้ว
ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า
ยังไม่เท่านั้นแล้ว
สามห้านี่บ่ใส่บ่ปู
อืมสามห้าอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออ
อืม เออสามห้า ไม่มีแค่นั้น
สาม
ตัวเท่านั้นจ้ะเนาะ
ห้า
สามคน
โอ้งวดนี้มีบ่หลายมีงวดนี้มีบ่หลาย อืมงวดนี้มี
อันนี้
ครับเลขวิ่งมีโอกาสจับคู่กันได้
อันนี้ อีกนะ อืมแล้วเอาสิไปจับเอาอ่าอีกออกไปก็ได้ไม่หันละจำไป
ครับ โอ้แล้วแล้วแต่ผู้ใดมีตัวเด็ดเก่ามาใส่ระหว่างสามตัวนี้เนาะปูเนาะ
แมนแมนแมน
อืมครับผม
มันยืนให้แล้วนะ
ครับ
สามตัวมันยืนให้แล้ว
อืม
แต่ว่าเฮามาตัวหนึ่งอย่างสิเฮามาติดตัวใดแห้ง
ครับ
เอามาติดศูนย์หรือติดสามอย่างสินะ
ครับ
เออไม่ใช่นั่นเอง้
โอ ครับผม
แต่นี่มันเป็นตัวยืนอยู่แล้วนะมันต้องมีตัวหนึ่งอยู่แล้วเลขนี้นี่นะ
อืมครับ
ให้ให้ให้พิจารณาดีมันมีตัวหนึ่งอยู่แล้ว
อืมมันมีอยู่แล้วตัวหนึ่งมัน มันเข่าอยู่แล้วเนาะปูเนาะ
เออในค่ายสามตัวนี่มันเข้าตัวหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ปัดเลยคิดว่ามันมาศูนย์อย่างที่ตั้งแต่มันก็ไปศูนย์ทั้งหน้าเห็นบ่
ครับผมอืม
เออ ตั้งแต่มันก็มาอยู่ท้ายอย่างที่นะ
อืม
สามคือกันตั้งแต่ก็อยู่ทั้งหน้าตั้งแต่ก็อยู่ทั้งท้าย
ครับ
ตามที่เขียนไว้เขียนไว้นะ
อืม
นั่นแหละเขียนไว้ทุกวันเนาะ
ครับผม
มันออกตัวใดเขียนไว้เขียนไว้บ้านเฮาจับกันอันนั้นมันได้ได้บ้าน
เออ
จับลัก <laughs>
จับลักมันได้สิปู
จับลักไปนับ
อืม ครับ
เพราะว่าบ่ให้มันพลาดนะนะแต่ละงวด
ครับผมอืม
ถ้าแอฟที่มากก็พิจารณาไปรายวันไปนำกันเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ที่เข้าใจเอง
อืมครับผม
อ่า เข้าใจเองเองพิจารณาแต่ว่าให้สามตัวทุกงวด
ครับอืม
โทรมาตอนไหนได้ตอนนั้น
โทรมาตอนได้เลยตอนนั้นมาที่ปูปูขอเบอร์โทรปูเนี่ย
บอกว่า เมื่อโทรกันยังเขาให้เลยดิ
เอาเอาเอาให้ปูบอกลงในช่องเลยครับ
คือเจ้าก็ลงก็ได้ตัว
อันปูปูบอกเลยให้เพิ่นได้ยินเลยเพราะว่าบัดนี้บ่เชื่อผมอะนะอืม
เอาเอาบ่เสียจังได๋เป็น เอฟ ซี มาเลยล่ะ
<laughs>
ที่ก็เสียกันจังได๋เอ้ย
เออ เออ
มันมีเท่านั้นน่ะ
ครับ
ไว้ใช่ละ
ผมก็จำเบอร์โทรบ่ได้เห็นไหมจักเบอร์หยัง
เอาเดี๋ยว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 หากันไปมั้ง
โอ้ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออมันเมื่อกี้มันขึ้นมามันหายแล้วปูอืม
หากันแป๊บนึง
เออศูนย์เก้าแปดห้าหกยังเนาะหายอีกแล้วศูนย์เก้าแปดห้าหกเก้าห้าเก้าสองแปดเออ
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าสองแปด
ห้าเก้าสองแปดนะครับ เอฟ ซี ครับโทรไปหาปูโดยตรงก็ได้นะครับ เอฟ ซี ครับเออย้ำอีกนะปู
ศูนย์ฮะ
ย้ำอีกนะ
ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าสองแปด
ห้าเก้าสองแปดเอาโทรไปหาปูโดยตรงเลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอืมเพราะว่าปูเพิ่นอยู่ทางเหนือนะครับว่าผู้ใดอยู่ทางเหนือใกล้ๆบ้านเพิ่นก็ติดต่อไปหาเพิ่นเข้าไปเยี่ยมไปยามปูได้ครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าอยู่กับปูนี่เลขวิ่งเงินล้านเข้าตลอดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเข้าทุกงวดนะครับเนาะเลขวิ่งเงินล้านครับ
เข้า
เอฟ ซี ครับ เออเข้าทุกงวดแต่ว่าจับคู่เขาอีกบางที่เขาทั้งล่างทั้งบนอีกครับของปูมียังสั่นครับ เอฟ ซี ครับ เลขมาแค่สามตัว จับคู่เขาอีกคู่หนึ่งนะครับเนาะอืม เอา
เพื่อนไหนก็
ครับผม
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันศุกร์ปีใหม่เนาะ
ครับ
เลขวิ่งเนี่ยสามหกห้า
ครับ
มันเข่าสาม
เขาสาม
นะครับเออเข่าเข่าสามแล้วก็
ครับ
ปีใหม่วันอังคาร
เออ
ห้าเก้า
ครับ
เลขมันสามศูนย์ห้ามันก็เข่าหนึ่งเก้าเอ้ยมันมันเข่าห้าห้าหนึ่งเก้ามันเข่าห้า
ครับ ครับ
แล้ว ทับต่อไป
อืม
อ่าเลขวิ่งอ่ะ เลขวิ่งแปดสี่สอง มันเข่าสี่น่ะสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ย
ครับผมอืม
อันนี้วันพฤหัสวันพฤหัส เลขวิ่ง สี่เจ็ดหนึ่งมันเข่าสี่หนึ่งเจ็ด
โอ้ครับผมเขาตรงๆเลย
<laughs>
เออ
เออวัน อ่าเลขวิ่ง แปดสี่สอง
ครับ
แปดสี่สองเข่าสองเข่าตัวเดียวตัวนี้
ครับ ครับ
วันปีใหม่
อืม
เอ่อวันพฤหัสเลขวิ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เข้าเจ็ดเข้าตัวหนึ่ง
ครับ
เข้าสองตัวไหม
ครับ
เจ็ดสาม
อืม
เจ็ด ล่างเจ็ดสามอ่าผล
ครับ
แล้วก็ห้า ศูนย์ ห้าแปดวันเสาร์
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เข้าศูนย์
อืม
เข้าเลขเก้าเอเข้า
อืม ครับผมอืม
เอ เข้าเข้าศูนย์ตัวนี้
ครับผม
วัน วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์แปดสี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง มันออกหนึ่งเจ็ดเข้าเลขหนึ่ง
ครับผม
นี่แหละมีเท่านั้น
ครับผมเอาเลขวิ่งของปูนี่บ่พลาดครับอีซี่เขาเขาทุกงวดครับอีซี่ครับ อ่า
เข้าทุกคน
ครับผมเอาเอาโทรไปหาปูได้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับตามเบอร์โทรที่ปูบอกเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณปูหลายเด้อครับเด้อ
อ่าดำเนินพร
ครับสาธุสาธุครับ เอฟ ซี ครับเอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ